ใต้ ยึดจะล้าหลายอยู่บ่ควรไง ยืนซ้อมคน ตรงหนุนทุกวันเด้ มันบ่ได้ไปแอบกันบนห่มขามกันไว้หอยคู่ขามที่จากไรคน
เอา สวัสดีครับ หมากับเฮาพ่อหมามันสวัสดีครับ พบพ่อกันอีกแล้วครับกับซ่องนกเขาผู้เฒ่าพาต่อนะครับ วันนี้ผมมาอยู่บ้านเสียนอึงนะครับที่จำกันได้อยู่เนาะราชาลิวตัน นะครับเสียนอึง ผมมีนกอยู่สามตัวครับ
เดี๋ยวนะ
นกสามตัว
เต่า
เดี๋ยวผมเสียวลงไม่เบิ่งเป็นหลายตัวครับ เพื่อพี่น้องสนใจ จำเสียนอึงนะครับอารอบนี้มีริวอยู่นะครับ มีริวอยู่ตัวหนึ่งนะครับเดี๋ยวจะมาฟังรายละเอียดกันนะครับเดี๋ยว เจ้าของคน คุยธุระอยู่ครับ เอา ไปเบิ่งข่าวๆกันครับผม เอาไปลงมาเบิ่งกันนะไอ้บ้านนี้เอานี่เสียเดืองสวัสดีพี่น้องนะครับราชาลิวตันกลับมาอีกแล้วครับผมเอาตัวกลางนี่มาเบิ่งก่อนกันนะน่าสนใจเว้ยตัวกลางนี่ เหียกแล้วคู่เหียกแล้วคู่รถครับนกตัวนี้โอ้ยตะเถ่าเอามาตั้งที่รถ
อืมก็ เข้าแล้วเนาะก็สิสาม
นี่ใน
ปีสามสี่ปีเลย
สายาลิวตันนี่มันไม่ได้ไหมไง เบิ่งกระดาษบานนี่ <coughs> มันมันลิวหรือมันบ่ลิวนี่บานนี่นกตัวเหนียว ผมสิถามเพิ่นให้ครับพี่น้อง เดี๋ยวเด้อ หามุมสัดๆก่อนครับ
ตัวตัว
เอานกตัวนี้มันเป็นจังไดไอ้นกตัวนี้เว้าสู่ฟังกันนะรายละเอียดบัดนี้ เป็นนกจักกุกนกเป็นจังไดเสลยได้จักตัวแล้วนกจักกุกเอา นกกุกเดียว หรือว่าริวใส่ตัวนี้ตัวนี้บอกว่าริวแต่ว่าบ่ตัน
เออเร็วเร็วกระเทินน่ะนะ
นนนยังกุกเที่ยนึง
แม่นว่าช่วงแรกๆนี่ ฟังอยู่สามสี่เดือน โอ้ยว่าบ่มีกุกจักเม็ดเลยโอ้ว่ามันดีใจคัก
ราซาริวตัน
หมดไปร้อยกุกที่หึงกุกหน่อยๆเอา
ขัดฟังมาครับว่าได้ยินเลยดิ
กุกไป หมอคันฟังเลยคักบ่ฟังมาบ่ยิน สิปุด ปุดค่อยๆ
เอาเบิ่งรายละเอียดครับพี่น้องนกตะวันนกเสียงดีคักละเสียงกลางไปหาใหญ่ปาดเล็บแม่
โตโตก็ใหญ่เนี่ย
บานเป็ดเทพบ่โลด เล็บจังไหนมามันเป็นอะไรอายุคักแท้นกไหม นกประมาณ สามสี่ปี
มันสามสี่ปีแล้วนกตัวนี้ นอนฟังเสียงมันขันเล่นอยู่มาเศร้าอยู่นี่ละ
เอามีดตะเล็บตัดออกมันเนี่ยเนี่ยเล็บมันขวาง
มวยเวลาเดี๋ยวไปต่อเลยเด้นี่ จะว่ายากไม่ยากเป็นไง
ได้จักเลยจักตัวแล้ว
ถ้ามันไปก็ได้ตัวหนึ่ง
อืม
ถ้ามันไปมันก็สิได้อยู่แต่ว่ามันก็โดนห่างสังเวียนโดนแล้วก็จะอีจังได แต่ว่าตอนมันมันตอนมัน ที่แรกอะนะมันก็ ถ้ามันได้ไปต่อเนี่ยมันก็สิได้อยู่
ขาไหม ขาจังไหนมาโพดคักแท้ ขาใหญ่ครับพี่น้องเอ้ยมาเบิ่งครับนกตัวนี้
นกเยินๆบ่เป็นตาเอานกหรอกเป็นตาตกใจไปรีเบิ่งก็ได้
แต่ว่าเบิ่ง
เขาเข้าฮอดคักๆสิเฮ็ดจังเอา
เบิ่งมันเฮ็ดบางหันหมู่เขาคูมันเหียกเหียกคูเหียกคูเหียกคู นกตัวนี้ เหียก
มันเป็นนกใจเย็นอยู่เบิ่งทรง
เหียกแล้วคูเหียกแล้วคู
มันสินิ่งสิเนียน นกป่าเขานี่ คือยังนิ่งว่าซั่นว่าไปรีเบิ่งดิ
เสียงนี่พันนี่ล่ะเสียงนี่
เสียงม่วนค่ะเสียงควงว่าเสียงวละเทิง
กลางไปหาใหญ่พุ่นล่ะโอ้นกตัวใหญ่ของเด้อ มันเป็นตัวน้อยๆนะครับพี่น้องนกตัวใหญ่ครับเด้อครับ สังเกตโลดนกได้ต่อหรือบ่ได้ต่อ โอ้ยขออนุญาตครับ หางยาวขาวเน่า ข้ามกระจดดี
บ่ได้ตอนแล้ว
เอาเอาตัวใหม่มาเบิ่งกันนะบาดนี้ นกเพิ่นมีอยู่สามตัวครับพี่น้องงวดนี้ เบิ่งทางนี้ก็น่ามันก็ย้อนแสง
บ่หิวหรอ
เอาตัวนี้เป็นบักงิ้วหลอดเด้อพี่น้องบาดนี้
บ่หิวหลอด
ตัวนี้บักงิ้วหลอดครับ
อืม
ตัวนี้บักงิ้วหลอดนกตัวบ่ใหญ่ดอกน้อยๆกอดๆเสียงนี่ว่างันนี่ผมก็ว่ามันเสียงนี่อยู่ระดับเสียงน้อยไปหากลาง
อืม
เสียงน้อยไปหากลาง มันละคู่กวนหมู่ครับว่างันเอามาจดใส่กัน บักงิ้วหลอดครับตัวนี้ นกตัวนี้เป็นนกเจ้ากุกไก่
บ่เคยกุกเดียว
นกกุกเดียวเพื่อนแม่นบ่
แต่ว่าจากเฝ้าแน่ เฝ้าเขาเรื่องจะสิเป็นเป็นสองกุกเฝ้าแบบว่าคู่กุกก็มี
คูกุก
คู่กุกก็มีแบบเป็นนกเขาเฝ้าแบบคู่เฝ้าจังซี่นะ
คูใส่กุกพร้อมหาลังเทีย
แม่เขาเรียกว่ากู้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 กุกจังซี่นะก็จะว่าโอ้เป็นอย่างเป็นซั่น
อื ม นกหายากดินี่นก นกคูใส่กุก แต่ว่าก็งามอยู่ครับแต่ว่าตัวนั้นบ่ใหญ่ปานตัวตัวตัวนี้นะครับตัวนี้ใหญ่คักนกนี่ นี่
คู่หรอ
ใหญ่อีหลี เอาบ่แม่นหยังมันก็ตื่นคนธรรมดาแหล้วครับมันก็บ่คูล่ะมันบ่
บ่ใครเขาบ่เคยเขากล่องเดียวเนาะ
คัก แม่น มันคูบ่คูก็บ่เป็นหยังครับว่าแต่ นี่ตัวตัวนี้ใหญ่อีหลีนี่บักเดียวนี่
เร็วกระเทิน
ขาก็ใหญ่ เอาลงมาเบิ่งเบิดทั้งสามตัวมันก็น่าบาดนี้เอาตั้งเรียงกันทั้งที โอ้เพิ่นรักมีนกงามเลย
นี่สองกุก
นี่สองกุ๊ก
นี่สองกุกสองกุก
โอ้ บางนี่ก็ บางนี่ก็ซ้ำบางยิ้วหลอดเนี่ยล่ะพี่น้องตัว สูสีแต่ว่าตัวนี้สองกุ๊กเต็มเลยบ่
สองกุกเตรียม
สองกุ๊กเต็มเต็มเลย นกนี่มันได้อายุเหมือนเลยตัวนี้มันบ่
ไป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 มือที่แรกนี่
เอาออกแล้วนะ
ลันบ่ได้ได้แต่หางบ่กำ
อืม
ได้ได้แต่หาง มานี่ก็บ่ได้เอาออกอีกเลยก็พร้อมๆกันเลยก็อันที่แรกอะนะ เขาไว้ แต่ว่าบ่จักสิหมานบ่หมานแต่ว่าได้แต่หางน่ะก็เป็นนำพะเนียดก็บ่จักแล้ว
งามอยู่ครับนกตัวนี้ก็ได้ ยิ้วหลอด
แต่ว่า
นกออกเป็นสีทองทอง
ท้องหลายเด้เนาะ
แมนเป็นสีทอง
ก็บ่สังเกตจักเที่ย
หลังแดงจึ้งครึ่งนกตัวนี้ แต่ว่าเป็นนกสองกุก
นกสองกุก สองกุกเตรียมเลย
กาตัวนี้คู่ใส่กุกพร้อม ยิ้วหลอด บางเทีย
บางเที่ยนกเป็นนกเฝ้า แต่ว่า เขาคนนี้ได้เป็นจังไดล่ะแต่ว่า ก็แนวมันขันอยู่ห่มไม้
ตัวนี้บ่ค่อยได้เข้ากันเนาะ
บ่คันเข้าพะเนียดจักเที่ยเด้นี่
โอเคนี่ล่ะ ต้องแบบนี้ครับคันว่าบ่คันได้ต่อก็คือบ่คันได้ต่อนะครับเป็นสไตล์ของ ทีมงานผมอยู่แล้วนะครับอันตัวใดต่อคือว่าต่อ ต่อตัวนี้นี่
แต่ว่าสองตัวนั้นเคยเข้าพะเนียดแล้ว ตัวหนึ่งได้ตัวหนึ่งตัวหนึ่งได้แต่หาง
ตัวนี้ ตัวนี้ได้ตัวหนึ่ง
<laughs> ได้แต่ขนหาง
ตัวนี้ได้นกตัวหนึ่ง
เออตัวนี้ได้ตัวหนึ่ง
โอ้แต่ว่านกเฒ่าคักนี่เล็บตีนไหม เล็บ จนว่าโค้งงอขึ้น เป็นสองเกี่ยวสามเกี่ยวด้วยครับเล็บทั้งหลังนกตัวนี้ ตัวริ้วบ่ตันนี่ ก็คือบ่ตันไปโลดเนาะ
เสียงเสียงมวนโพดอะมันเสียงควงมวนนี่เนาะ
อยู่ห้องว่าคลิปนะครับอยู่อันช่วงผมทายที่แรกนี่มันสิเหียกขึ้นแล้วคู่เหียกขึ้นแล้วคู่ใส่หมูเนี่ยนกตัวนี้ อ่าเพิ่นว่าขลมนี่บ่ต้องห่วงครับเอาไปต่อแล้วได้นกตัวนึงแล้วอ่าตัวนี้ได้แต่หาง เอา มีตัวงามพี่น้องกันสนใจก็โทรมาถามมึงนะครับ อ่าเพิ่นแบ่งเพิ่นนี่เพิ่นก็ว่าเพิ่นสิแบ่งอยู่ละนะครับคันราคาได้ถือกัน <coughs> เฝ้ามาเบิ่งเอาครับพี่น้องนี่นกบ่คันได้ได้ซะเลยนี่ผมประกันรุ่นนี่ว่า ราคานี่ จับต้องได้แน่นอนครับ เอา นี่ละ มันก็บ่คูแล้วมันเตือนผมเนาะเว้า โจเจโจเจอยู่มันก็บ่คูล่ะ
ก็บ่เรื่องทั่วล่ะที่มันนกทำนกป่านี่มันหอยอยู่
อืม ว่าหน้า
หอยอยู่เฮียนโดดๆเดี่ยวๆ
มันจื้อหน้าเจ้าของได้คือหยังเด้อันนก
แม้แต่เราเปิดโทรศัพท์ซื่อๆก็ยังจนอยากไล่พุ่นเนาะ
เอาสามตัวมีสามตัวเต็งๆนี่แหละดิบ่เลี้ยงหลาย
บ่เดี๋ยวนก
เอาแต่กันกันโลด
มันมันบ่ได้ไปต่อแต่ตะกี้มันก็เสียหลายพุ่นแล้วเราตุ้มก็ได้
นี่แหละ เอาพี่น้องจังไดก็โทรมาถามเบิ่งครับ คันสิเบิ่งจังไดเดี๋ยวคัน นี่ผมสิให้เราถ่ายคลิปส่งไปให้เบิ่งทั้งไลน์ทั้งหยังก็ได้ครับคันแบบอยากเบิ่ง เป็น ส่วนตัวนะครับ ทักไลน์เข้ามาก็ได้เบอร์กับเบอร์เก่าแล้วครับเบอร์ไลน์ก็ได้ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็กล่าวคำว่าสวัสดีครับ